สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JR Channel นะครับ ช่องหวยฟรี ช่องนี้มีสูตรหวยดีๆมาฝากกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูเลขวิ่งบนตัวเดียวอีกหนึ่งสูตรนะครับ ทั้งหมดเข้ามาแล้ว4งวดติดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาคืองวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็สั้นๆง่ายๆนะครับ มีอยู่ 3 ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้หลักร้อยรางวัลที่1นะครับ บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วย แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมจากงวดนี้ งวดแรก5บวก5เป็น10 10บวก5เป็น15 15มาบวก3เป็น18ได้เลข8 8ตัวนี้จะมีมาไหมครับ3ตัวบนของงวดถัดมา1พฤศจิกาออก149840ข้างล่างออก58ปรากฏว่าเลข8เข้ามาหลักร้อย งวดต่อมาครับ หลักร้อยคือเลข8 8บวก8เป็น16 16บวก0บวก3เป็น19ได้เลข9 9ตัวเดียวเพียวๆจะมาหรือไม่3ตัวบนของงวดถัดมานะครับ16พฤศจิกาออก989 903ข้างล่างออก16ปรากฏว่ามาหลักร้อยนะครับ งวดต่อมาครับหลักร้อยคือเลข9 9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก9ก็เป็น30ได้เลข0 0ตัวนี้จะมีมาไหม3ตัวบนของงวดถัดมานะครับ1ธันวาออก021840ข้างล่างออก67ปรากฏว่าเลข0มาหลักหน่วยครับ งวดต่อมาเลยครับหลักร้อยคือเลข8 8บวก8เป็น16 16บวก0บวก0ได้เลข6 6ตัวเดียวจะมีมาหรือไม่3ตัวบนของงวดถัดมานะครับวันที่16ธันวา ที่ผ่านมาออก356 564ข้างล่างออก62ปรากฏว่าเลข6ครับมาหลัก10อยู่งวดต่อมาครับ16ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยคือเลข5 5บวก5เป็น10 10บวก10 10บวก4เป็น14 14มาบวก4เป็น18ได้เลข8 8ตัวนี้จะมีมาหรือไม่ครับ3ตัวบนของงวดวันที่30ธันวาคมนะครับ จะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรนี้วิ่งบนตัวเดียว ทั้งหมดเข้ามาแล้ว4งวดนะครับ งวดนี้ได้เลข8สำหรับสูตรนี้นะครับ จะเดินต่อหรือไม่อันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านนะครับผม ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์แบ่งปันกันไปครับผม ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ